อ่ะมาต่อกันที่บูธ Honda กันบ้างดีกว่านะฮะ จริงๆ เปิดหลายรุ่นเลย แต่วันนี้ผมสนใจรุ่นนี้มากที่สุดแล้ว Honda STEPWAGON eHEV นะฮะ วันนี้เอาตัวสีออกน้ำตาลมาเลยนะฮะสีน้ำตาลอมม่วงนะฮะ ก็จะเป็นไฮบริดเหมือนเดิม นี่กว้างมาก ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะฮะ นี่คอนโซลไม่มีตัวเกียร์อะไรให้เกะกะแล้วนะฮะ รวมถึงด้ามเกียร์อะไรนี่ก็ไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็ดีไซน์ต่างๆ ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆนะเก็บของได้ดีมากนะครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเบาะกว้างมากด้วยนะฮะปีนเข้าปีนออกง่ายเนาะนี่ดูสิกว้างมากดูนะฮะเข้าออกขึ้นลงง่ายเหมาะสำหรับรถครอบครัวหรือว่าลูกเล็กเด็กเล็กนะเดี๋ยวจะลองนั่งดูแล้วกัน กว้างมาก โอ้โห เป็นรถทรงกล่องในสไตล์ boxy ของ Honda STEPWAGON นะ แล้วดูปรับเบาะสิครับได้หลากหลาย นี่พับลงไปหาเบาะไม่เจอมาซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยเข้าใจดีไซน์นะ คือรุ่นอื่นเนี่ยเวลาพับเบาะมันจะเกะกะ คือมันจะยังอยู่ด้านบน แต่ตัวนี้ดีไซน์ดีมาก คืออยู่ในหลุมเลยนะฮะ รวมถึงตัวเบาะตรงกลางเนี่ยยังมีพื้นที่ให้เด็กเดินไปเดินมาหน้าไปหลังได้ ด้านหลังก็มี USB power outlet ให้มาเยอะ แอร์เพดานครบ ที่ผมชอบคือมันโปร่งมาก มันกว้าง หลังคา มันสูง อยากจะได้สักคันนะ แล้วข้อดีก็คือเบาะนี่ก็จะเป็น manual ทั้งหมดเนาะ อ๋อ เลื่อนอย่างนี้ นี่ กว้างเหมือนกัน นี่ แล้วแยกซ้ายขวาอิสระเลย แล้วมีที่วางแขนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ ขึ้นลงง่ายนะครับ มีแอร์เพดานครบ โอ้ยหลังคาสูงมาก โปร่ง ขึ้นลงง่ายเลยนะเบาะแยกอิสระ แล้วมีนี่ด้วย เอ้ย ที่เจ๋งนี่เหมือนเครื่องบินเลย ที่วางถาดวางจานเจ๋งไหมเอ้ยแล้วมี USB ด้วยนี่ เหมือนอยู่สายการบินอะไรสักอย่าง เจ๋งมากนะฮะ แล้วก็เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยว เดี๋ยวไปดูท้ายรถดีกว่า เอ้ย เป็นไฟฟ้า เดี๋ยวลองปิดดู ระวังนะ นี่ เจ๋งมากนะฮะ ขึ้นลงง่าย นี่นะฮะ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ใช้งาน work มากนี่ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบาย หน้าต่างยังบานใหญ่เหมือนเดิม โอ้ แล้วชอบตรงนี้มากเลยฮะ กระจกข้างตรงมุมเนี่ยทำให้การมองเวลาเราเลี้ยวอะไรเนี่ยได้เรื่องความปลอดภัยด้วย แล้วหลังคาอันนี้คือจุดขายของเขาเลยนะ สูงมาก มีแป้น Paddle Shift มี Adaptive Cruise Control เนาะ Multi Function ครบ แล้วก็เกียร์นี้ชอบมากเลย คล้ายๆ CRV ไม่เกะกะนะครับ แอร์เป็นดิจิตอลเบรกมือไฟฟ้า USB Type C ครบกล้องนี่เล็กๆ น่ารักนะฮะ ออปชันครบแล้วก็ระยะจากกระจกถึงตัวพวงมาลัยก็ถือว่าไกลพอสมควรได้เรื่องความปลอดภัยด้วยนะ
19 ศรีปกรณ์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา